ลูกคอเอียงหรือไม่คุณพ่อคุณแม่ดูแลอย่างไร เดี๋ยววันนี้คุณแม่แม่ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ค่ะ แล้วก็เป็นคุณแม่ที่มีความกังวลนะคะ ในเรื่องของลูกของเรานะคะ คอเอียงหรือไม่ เราจะมีวิธีดูอย่างไรว่าลูกคอเอียง เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรในช่วงแรกๆ อันดับแรกนะคะ คุณแม่จะต้องมารู้กันก่อนว่า คอแข็งหรือว่าคอเอียงต่างกันอย่างไร ลูกคอไม่แข็งนะคะ ก็คือคอของลูกจะเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง แต่ก็ยังหันหน้าไปอีก มาได้ทั้งสองข้างนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เด็กในช่วง 3 เดือนแรกเกิด คอจะยังไม่แข็ง เรายังสรุปไม่ได้นะคะว่าลูกของเราเนี่ยจะยังคอเอียงหรือไม่สำหรับ 3 เดือนแรกเกิด เพราะฉะนั้นเวลาอุ้มหรือเวลาจับลูกคุณพ่อคุณแม่จะต้องประคองคอลูกนะคะ เพราะว่าคอของลูกยังไม่แข็งนั่นเองในช่วง 3 เดือนแรกเกิด คราวนี้ พอ 3 เดือนขึ้นไปนะคะ เราก็จะสังเกตว่าเอ๊ะลูกของเราคอเอียงไหมลูกคอแข็งดีแล้วนะคะ จะเอียงหรือไม่ คอเอียงนะคะ เวลาลูกคอเอียงเนี่ย คอจะเอียงไปทางด้านหนึ่ง แต่เขาจะหันหน้าไปอีกด้านหนึ่ง เช่นถ้าคอเอียงด้านขวา หน้าของลูกก็จะหันไปทางด้านซ้ายนะคะ หรือเวลานอนนะคะ จะหันหน้าไปข้างใดข้างหนึ่งอยู่ตลอดเวลา ก็คือหันหน้าไปด้านเดียว นอนข้างซ้ายก็ยังหันหน้าไปด้านขวา นอนข้างขวาก็จะหันหน้าไปข้างขวาเหมือนเดิม ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะ จะเกิดขึ้นจากกล้ามเนื้อบริเวณต้นคอนะคะ มีอาการยึดตึง ถึงทำให้ลูกของเราเนี่ยคอเอียงไปด้านเดียวนั่นเอง ลูกคอเอียงนะคะ สาเหตุส่วนใหญ่เลยก็คือเกิดจากกล้ามเนื้อนะคะ บริเวณต้นคอเนี่ยหดสั้นลงหรือว่ามีการยึดตึง ซึ่งเนื้อเยื่อบริเวณคอนะคะ อาจถูกกดขณะที่คลอด หรือว่าขณะที่อยู่ในครรภ์ลูกอยู่ในท่าหรือว่าในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสม อยู่ในท่าเดิมนานๆ อยู่เอียงคอด้านซ้ายนานๆนะคะ ก็ส่งผลให้ลูกเกิดขึ้นมาในช่วงแรกเนี่ยมีลักษณะอาการคอเอียงได้ หากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะลูกของเราคอเอียงไหม หรือเป็นเฉพาะช่วงแรกเกิดเดี๋ยวก็จะค่อยๆดีขึ้น คุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้พาลูกเนี่ยไปพบคุณหมอ หรือถ้าไม่เร่งด่วนจนเกินไป ช่วงที่พาลูกไปฉีดวัคซีนนะคะ ประมาณ 2 เดือน 4 เดือน 6 เดือน เราก็ให้คุณหมอพยาบาลเนี่ยตรวจดูให้อีกทีหนึ่งก็ได้ว่าลูกของเราคอเอียงหรือไม่นะคะ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าลูกของเราคอเอียงนะคะ คุณหมอคุณพยาบาลนะคะ จะมีวิธีการดูแลหรือว่าให้คำแนะนำสำหรับตัวเราในการปฏิบัติอย่างไรนะคะ ถ้าลูกของเราสงสัยว่าคอเอียง อันดับแรกเลยนะคะ คือเวลาให้นมลูก ให้คุณแม่เอียงอีกด้านหนึ่งด้านฝั่งตรงกันข้ามกับที่สงสัยว่าเอียง สงสัยเอียงขวาแม่ก็พยายามนะคะนำลูกเข้าเต้าให้ด้านซ้ายบ่อยๆ หรือว่าเรียกชื่อของลูก หรือว่าใช้ของเล่นนะคะ หลอกล่ออีกด้านหนึ่งเอียงขวาก็พยายามเรียกชื่อด้านซ้าย เอาของเล่นมีเสียงกลุ้งกลิ้งนะคะ เรียกร้องความสนใจเนี่ยให้มาด้านซ้ายอีกทีนึง ข้อที่2นะคะก็คือระหว่างที่ลูกนอน จัดท่านอนศีรษะนะคะ ขณะลูกหลับเนี่ยให้อยู่ในตำแหน่งที่เอียงไปอีกด้านหนึ่งสงสัยว่าเอียงซ้ายก็พยายามให้นอนนะคะ ในท่าเอียงขวานะคะ สลับฝั่งกับตรงข้ามนะคะ จะได้ รู้หรือไม่ว่าลูกเอียงไม่เอียงนะคะ ลองฝึกดู ส่วนอันที่3นะคะ ถ้าเราทำแล้วลูกปฏิบัติแล้วนะคะ ยังสงสัยว่าคอเอียงอยู่นะ เราต้องพาลูกพบคุณหมอ คุณหมออาจจะส่งลูกของเราเนี่ยไปพบเจ้าหน้าที่กายภาพบำบัดนะ เพื่อที่จะทำการยืดกล้ามเนื้อบริเวณต้นคอของลูก ส่วนใหญ่นะคะ วิธีนี้ก็คือจะทำในช่วงเด็กอายุน้อยกว่า 1 ปีจะเห็นผล แต่ถ้า 1 ปีไปแล้วนะคะ ยังมีอาการคอเอียงอยู่ คุณหมออาจจะส่งลูกของเราทำการผ่าตัดกล้ามเนื้อที่ยึดตึงบริเวณต้นคอด้านนั้น จะได้หายเอียงนะคะ เมื่อโตขึ้นมาลูกก็จะได้มีปัญหาเรื่องของคอเอียงนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็หมั่นสังเกตนะคะว่าลูกของเราคอเอียงหรือไม่ แต่ 3 เดือนแรกยังสรุปไม่ได้นะคะ เพราะคอของลูกยังไม่แข็ง เมื่อ 4 เดือนขึ้นไปก็ค่อยสังเกต ถ้าสงสัยว่าเอียงซ้ายก็พยายามฝึกมาด้านขวานะ ฝึกแบบไหนก็เหมือนที่แนะนำหรือว่าปฏิบัติเมื่อกี้นี้เอง นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สงสัยว่าลูกคอเอียงหรือไม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ